สวัสดีครับ ผมนายณชนนท์ หนุนชัย เลขที่ 10 ชั้นม.5/5 นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะสลักผักผลไม้ ซึ่งลายที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็จะมีดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ และใบไม้ลายฉลุจากหัวไชเท้าเหมือนกันนะครับ เริ่มจากมะเขือเทศก่อนเลย ขั้นตอนแรกให้เราหั่นมะเขือเทศจากส่วนหัวนะครับ อย่าหั่นจนขาดนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเอามาทำยาก จากนั้นให้หั่นเฉียงลงไปขนานกับขนาดที่เราเหลือไว้จากส่วนหัวนะครับ จากนั้นหั่นตามรอยโค้งของมะเขือเทศไปเลยนะครับ เราจะไม่ทิ้งส่วนก้นของมะเขือเทศนะครับ ต้องใช้ทุกส่วนของมะเขือเทศเลยที่เป็นเปลือก ยกเว้นเนื้อนะ พอทำแบบนี้แล้วเราก็จะได้เปลือกมะเขือเทศมาแล้วครับ จากนั้นให้เราเริ่มม้วนเปลือกมะเขือเทศ ม้วนจากส่วนก้นของมะเขือเทศมาจนถึงส่วนหัวนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ดอกกุหลาบจากมะเขือเทศแล้วครับ เทคนิคของการแกะสลักดอกกุหลาบจากมะเขือเทศนะครับ คือให้เลือกมะเขือเทศที่มีผิวเรียบและแข็งที่พอสมควร แล้วใช้มีดคมและบางค่อยๆปอกเปลือกของมะเขือเทศให้เป็นเส้นยาว แล้วควบคุมมือให้สม่ำเสมอเพื่อให้ความหนาของเปลือกนั้นเท่ากัน จากนั้นให้ม้วนจากปลายหนึ่งไปยังอีกปลายหนึ่ง เริ่มจากม้วนให้แน่นที่ฐานของดอกนะครับ และสุดท้ายก็ให้ปรับแต่งกลีบให้อยู่ทรงสวยงามครับผม ต่อมาคือข้อผิดพลาดที่มักพบบ่อย 1 เลยคือเปลือกปอกเปลือกออกหนาเกินไปหรือบางเกินไป 2. เปลือกขาดระหว่างการปอก 3. ม้วนเปลือกแน่นหรือหลวมจนเกินไป 4. กลีบดอกบานหรือแบนเกินไป 5. มะเขือเทศแฉะเกินไปจนทำให้จัดทรงยาก 6. ใช้มีดที่ไม่เหมาะสม 7. มือร้อนหรือชื้นมากเกินไปครับ การแกะสลักดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เพื่อนำไปต่อยอดได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการตกแต่งอาหาร ใช้ในธุรกิจร้านอาหาร งานจัดเลี้ยง หรือแม้แต่เป็นอาชีพเสริมและงานอดิเรกได้ ต่อมาผมจะทำลายใบไม้ลายฉลุ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรานำหัวไชเท้าที่เตรียมไว้ ให้นอนลงแล้วหั่นเป็นรูปใบไม้นะครับ จากนั้นผ่าตรงกลางของใบไม้เรา ไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวย ต่อไปพอได้รูตรงกลางแล้ว ให้เรามาทำอีกรูนึงที่อยู่ตรง ข้างๆกับ รูตรงกลางที่เราแบ่งไว้นะครับ แต่รอบนี้จะทำอยู่ข้างๆ ไม่ต้องทำชิดกันมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวย พอได้ลายใบไม้ข้างๆแล้ว เราก็จะมากรีดตรง ข้างๆอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นข้างนอกนะครับ กรีดตรงระหว่างรู ข้างใน แค่นี้เราก็ได้ใบไม้ลายฉลุแล้วครับ เทคนิคการแกะสลักลายฉลุให้สวยงาม ลายฉลุเป็นงานแกะสลักที่เน้นเว้นช่องให้เกิดลวดลายที่สวยงาม โดยมีเทคนิคที่สำคัญคือ 1. เลือกลายให้เหมาะสม 2. ใช้มีดที่เหมาะสม เทคนิคของการแกะสลักใบไม้ลายฉลุให้สวยงาม ลายฉลุนั้นเป็นงานแกะสลักที่จะเน้นการเว้นช่องให้เกิดลวดลายที่สวยงาม โดยที่จะมีเทคนิคสำคัญดังนี้ คือใช้มีดที่เหมาะสม วาดโครงร่างก่อนที่จะลงมือแกะ ค่อยๆ เจาะและแกะจุดเล็กไปยังจุดที่ใหญ่ ควบคุมแรงมือให้สม่ำเสมอ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นง่าย 1 เลย คือตัดช่องลายกว้างเกินไป 2. มีดไม่คมทำให้ขอบลายไม่เรียบ 3. ใช้แรงกดมากเกินไปจนทำให้วัสดุนั้นฉีกขาด 4. ลายที่ไม่สมมาตรหรือมันทำให้เสียสมดุล 5. เลือกใช้วัสดุที่ไม่เหมาะสม การแกะสลักลายฉลุเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความละเอียดและฝึกฝน สามารถนำไปใช้ในงานตกแต่ง ออกแบบสอน หรือเป็นอาชีพเสริมได้ หากหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่พบบ่อยนั้น ก็จะช่วยให้เพิ่มชิ้นงานออกมาสวยงามและมีคุณค่ามากขึ้น